สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกเช่นเคยสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาพบกันในเนื้อหา พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ไทย สมัยรัตนโกสินทร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม รายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครูผู้สอนนางจิรัชญา จตุทอง โรงเรียนวัดสลักเหนือ ภายหลังสิ้นสุดสมัยธนบุรีในปีพุทธศักราช 2325 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนา ราชวงศ์จักรี และกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีแห่งใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช 2325 จนถึงปัจจุบัน ไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ได้มีพัฒนาการด้านต่างๆ มาเป็นระยะ ทั้งด้านการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจ สังคม ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ รวมทั้งภูมิปัญญา และวัฒนธรรมไทย ทำให้ประเทศชาติสามารถดำรงอยู่ได้อย่างอิสระ สำหรับเหตุผลในการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็นราชธานีก็คือ ที่ตั้งของกรุงธนบุรีมีสภาพไม่เหมาะสม เพราะอยู่ในลักษณะของท้องคุ้ง น้ำเซาะตลิ่งพังอยู่เสมอ บริเวณพระราชวังเดิมของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช คับแคบ ไม่สะดวกต่อการขยายพระราชวังให้กว้างขวางออกไป ประกอบกับฝั่งกรุงเทพมหานครมีชัยภูมิเหมาะ เพราะมีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นคูเมือง ทั้งด้านตะวันตกและด้านใต้ ประกอบกับพื้นที่นอกคูเมืองเดิม เป็นที่ราบลุ่มที่เกิดจากการตื้นเขินของทะเล ข้าศึกจะยกทัพมาด้านนี้ทำได้ยาก ปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรือง ภายหลังการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์แล้ว มีปัจจัยหลายปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองของไทย เรามาดูกันนะคะนักเรียนว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 1. เป็นศูนย์กลางของอาณาจักร มีเส้นทางออกสู่ทะเล 2. มีลมมรสุมพัดผ่านทำให้มีฝนตกชุก 3. มีแม่น้ำสายสำคัญไหลผ่านหลายสาย 4. เป็นศูนย์รวมของการขยายตัวทางด้านวัฒนธรรม และ 5. พระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ ทีนี้เรามาดูการบริหารราชการแผ่นดินในเขตราชธานี ประกอบไปด้วย 6 กรมดังนี้ 1. กรมมหาดไทย 2. กรมกลาโหม 3. กรมเมือง 4. กรมวัง 5. กรมท่า และ 6 กรมนา การบริหารราชการแผ่นดินในส่วนหัวเมืองประกอบด้วย 1. หัวเมืองชั้นใน 2. หัวเมืองชั้นนอก และ 3 หัวเมืองประเทศราช สำหรับหัวเมืองชั้นในเป็นหัวเมืองที่อยู่ไม่ห่างราชธานี มีฐานะเป็นหัวเมืองจัตวา หัวเมืองชั้นนอกเป็นหัวเมืองที่อยู่ไกลราชธานี แบ่งออกเป็นหัวเมืองเอก โท และตรี และหัวเมืองประเทศราช เป็นหัวเมืองต่างชาติต่างภาษาที่อยู่ตามแนวชายแดน ต้องถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทอง และเครื่องราชบรรณาการต่อพระมหากษัตริย์ กำหนด 3 ปีต่อครั้ง การบริหารราชการแผ่นดินในส่วนท้องที่สำหรับการปกครองในท้องที่ต่างๆ ประกอบด้วย หมู่บ้านหรือบ้าน แต่ละหมู่บ้านจะมีผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเจ้าเมืองแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้า หลายหมู่บ้านรวมกันเป็นตำบล แต่ละตำบลจะมีกำนัน ซึ่งเจ้าเมืองแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้า หลายตำบลรวมกันเป็นแขวง มีเจ้าแขวงเป็นหัวหน้า หลายแขวงรวมกันเป็นเมือง มีเจ้าเมืองเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดของเมืองนั้นๆ นอกจากนั้นแล้วในการบริหารบ้านเมืองยังมีการใช้กฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายตาสามดวง เพื่อเป็นหลักในการรักษาความสงบเรียบร้อยด้วย พัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจ ลักษณะทางเศรษฐกิจไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เป็นแบบยังชีพโดยผลิตเพื่อบริโภคในครัวเรือน หากเหลือจึงนำไปเสียภาษีอากร ให้แก่ทางราชการ และนำไปแลกเปลี่ยนซื้อขายกัน สำหรับการค้าขายกับต่างประเทศ อยู่ภายใต้การควบคุมของพระคลังสินค้า ที่ผูกขาดสินค้ากับต่างประเทศ จนกระทั่งสมัยรัชกาลที่ 3 ไทยทำสนธิสัญญาทางพระราชไมตรีและการพาณิชย์กับอังกฤษ ที่เรียกว่าสนธิสัญญาเบอร์นีและกับสหรัฐอเมริกา ทำให้สินค้าออกของไทย เช่น ข้าว น้ำตาล พริกไทย เป็นที่ต้องการของพ่อค้าชาวต่างชาติจำนวนมาก สำหรับพัฒนาการทางสังคมของไทย ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ยังมีระบบศักดินาในสังคมไทย คำว่าศักดินา หมายถึงอำนาจหรือสิทธิที่พระเจ้าแผ่นดินพระราชทานให้แก่ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินตามศักดิ์ของแต่ละคนในการถือครองที่ดิน เช่น พระมหาอุปราช มีศักดินา 100,000 ไร่ เจ้าพระยามีศักดินา 10,000 ไร่ ไพร่มีศักดินาตั้งแต่ 10 ถึง 25 ไร่ และทาสมีศักดินา 5 ไร่ สำหรับโครงสร้างทางสังคมไทยประกอบด้วยหลายชนชั้น เช่น 1 พระมหากษัตริย์ 2 พระบรมวงศานุวงศ์ 3 ขุนนาง 4 ไพร่ 5 ทาส และ 6 พระภิกษุ เรามาดูพระมหากษัตริย์กันก่อนนะคะ ทรงเป็นพระประมุขของราชอาณาจักร ทรงได้รับการยกย่องให้เป็นสมมุติเทพ และทรงเป็นธรรมราชา พระบรมวงศานุวงศ์เป็นเครือญาติของพระมหากษัตริย์ มีศักดินาแตกต่างกันไปตามฐานะ ขุนนางเป็นบุคคลที่ได้รับราชการแผ่นดิน มีทั้งศักดินา ยศ ราชทินนาม และตำแหน่ง ไพร่ก็คือราษฎรที่ถูกเกณฑ์แรงงานให้กับทางราชการ ทั้งในยามปกติ และยามสงคราม และต้องสังกัดมูลนาย ทาสเป็นบุคคลที่ไม่มีกรรมสิทธิ์ ในแรงงานและชีวิตของตนเอง ต้องตกเป็นทาสของนายจนกว่าจะได้รับการไถ่ตัว และพระภิกษุสงฆ์เป็นบุคคลที่สืบทอดพระพุทธศาสนา ซึ่งได้รับการยกย่องและศรัทธาจากบุคคลทุกชนชั้น เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับพัฒนาการทางด้านสังคม จะเห็นว่าโครงสร้างทางสังคมเนี่ยแบ่งออกเป็น 6 ส่วนเลยนะคะนักเรียนจำให้แม่นนะคะ ประกอบไปด้วยพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ ขุนนาง ไพร่ ทาส และพระภิกษุสงฆ์ พัฒนาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ลักษณะความสัมพันธ์กับรัฐเพื่อนบ้าน รัฐเพื่อนบ้านหมายถึงรัฐที่ตั้งอยู่ติดกับดินแดนและราชอาณาจักรไทยประกอบด้วย ล้านนา พม่า มอญ ล้านช้าง เขมร ยวน และมาลายู กรณีความสัมพันธ์กับพม่าเป็นการเผชิญหน้าทางทหาร โดยสงครามครั้งสำคัญที่สุดคือสงครามเก้าทัพในปีพุทธศักราช 2328 สมัยรัชกาลที่ 2 และสมัยรัชกาลที่ 3 การทำสงครามต่อๆกัน ค่อยลดลงตามลำดับ ทั้งนี้เพราะพม่าต้องหันไปเผชิญหน้ากับการคุกคามของลัทธิจักรวรรดินิยม ตะวันตกคืออังกฤษ พม่าจึงไม่ได้คุกคามไทยอีก ลักษณะความสัมพันธ์กับจีน มีความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจ เพื่อผลประโยชน์ทางด้านการค้าขายกับจีน จะมีลักษณะพิเศษที่เรียกว่าการค้าแบบรัฐบรรณาการ โดยถ้ารัฐใดแต่งตั้งทูตพร้อมกับนำเครื่องราชบรรณาการไปถวายจักรพรรดิจีน ราชสำนักจีน ถือว่าเข้ามาอ่อนน้อม และให้การรับรองกษัตริย์ของรัฐนั้นๆ และอนุญาตให้ซื้อขายกับจีนได้ ลักษณะความสัมพันธ์กับชาติตะวันตก นักเรียนทราบหรือไม่ว่าเรามีความสัมพันธ์อย่างไรกับชาติตะวันตก ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยไทยมีการติดต่อทางการทูตกับประเทศตะวันตก ได้แก่โปรตุเกส อังกฤษ และสหรัฐอเมริกา ลักษณะความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ โดยความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจนั้น ไทยยินดีให้โปรตุเกส อังกฤษ และสหรัฐอเมริกา ส่งพ่อค้าเข้ามาค้าขายกับไทยได้ แต่ขณะเดียวกันก็เพื่อรักษาความมั่นคงและความปลอดภัย ให้พ้นจากการครอบครองของชาติตะวันตกด้วย เหตุการณ์สำคัญที่มีผลต่อพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ การอพยพเข้ามาของชาวจีน ในสมัยรัตนโกสินทร์ สาเหตุของการอพยพออกนอกประเทศของชาวจีนก็เนื่องมาจาก 1. การเมืองภายในประเทศของจีน 2. ภัยธรรมชาติ และ 3. การเพิ่มจำนวนประชากรอย่างรวดเร็วของจีน ปัจจัยที่ทำให้ชาวจีนอพยพเข้ามาในไทย ก็คือ 1. ด้านการเพิ่มกำลังคน ซึ่งช่วยเพิ่มแรงงานให้กับเมืองไทยในเวลาที่ฟื้นฟูบ้านเมืองได้เป็นอย่างดี 2. ด้านการปกครอง บางคนได้มีบทบาททางราชการโดยเป็นขุนนางผู้ใหญ่ เช่น ชาวจีนชื่อเหงียน เป็นพระยาสงขลา และเป็นต้นตระกูลณสงขลา 3. ด้านเศรษฐกิจ ชาวจีนอพยพประกอบอาชีพต่างกัน เช่น การค้า การทำสวนผัก เลี้ยงสัตว์ รวมถึงเจ้าภาษีนายอากร ซึ่งมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของไทย และ 4. ด้านสังคม ชาวจีนอพยพบางส่วนทำการละเมิดกฎหมาย มีการรวมตัวกันเป็นอั้งยี่หรือสมาคมลับ ลักลอบซื้อขายฝิ่น ส่งผลให้ชาวไทยสูบฝิ่นด้วย ทางราชการต้องออกประกาศ ห้ามการซื้อขายและสูบฝิ่นในประเทศไทย การที่ชาวจีนอพยพเข้ามาเป็นจำนวนมากและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แม้จะเป็นประโยชน์แก่บ้านเมืองในหลายๆ ด้าน แต่ก็มีปัญหาด้วยเช่นกัน ดังนั้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น จึงมีการจัดระเบียบสังคมชาวจีน 1. ให้ชาวจีนจ่ายเงินผูกปี้ แทนการเกณฑ์แรงงาน ทำให้มีรายได้และควบคุมชาวจีน 2. ในเมืองที่มีชาวจีนอพยพอยู่มาก ให้มีกรมการเมืองหรือเจ้าหน้าที่ของเมืองเป็นชาวจีนด้วย 3. กวดขันให้หัวหน้าหรือเถ้าเก๊ซึ่งเป็นนายทุนชาวจีนที่รับชาวจีนอพยพเข้ามา ให้ควบคุมดูแลชาวจีนให้ดีด้วย และ 4. ในสมัยต่อมาคือรัชกาลที่ 5 ทรงให้ชาวจีนตั้งเป็นสมาคมการค้า หรือสมาคมในลักษณะอื่นได้ ซึ่งต่อมาได้เป็นสมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์ หรือสมาคมมูลนิธิร่วมกตัญญู บทบาทของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีต่อความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรืองของชาติไทย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระราชกรณียกิจที่สำคัญ ด้านการเมืองการปกครอง ทรงสถาปนากรุงเทพเป็นราชธานี ทรงสถาปนาราชวงศ์จักรี โปรดเกล้าให้มีการชำระกฎหมายที่เรียกว่า กฎหมายตาสามดวง ด้านความมั่นคง ทรงป้องกันราชอาณาจักรให้ปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสงครามเก้าทัพ และด้านศิลปวัฒนธรรม โปรดเกล้าให้สังคายนาพระไตรปิฎก ทรงสนพระทัยวรรณคดี จึงมีวรรณคดีที่สำคัญหลายเรื่อง เช่น รามเกียรติ์ รวมถึงการแปลวรรณกรรมของต่างชาติ เช่น สามก๊ก และราชาธิราช พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระราชกรณียกิจที่สำคัญ ด้านความมั่นคง โปรดเกล้าให้ครัวมอญไปตั้งภูมิลำเนาที่แขวงเมืองปทุมธานี เมืองนนทบุรี และเมืองนครเขื่อนขันธ์ โปรดเกล้าให้ไพร่มารับราชการ1 เดือนและอยู่กับครอบครัว3 เดือน ทรงให้มีการตรากฎหมาย ห้ามสูบและซื้อขายฝิ่น ด้านศิลปวัฒนธรรม ทรงมีพระปรีชาสามารถในด้านสถาปัตยกรรม ประติมากรรม ดนตรีนาฏศิลป์ และวรรณกรรมประเภทต่างๆ โปรดเกล้าให้สร้างพระปรางค์วัดอรุณราชวราราม หรือวัดแจ้ง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจที่สำคัญ ด้านความมั่นคง ทรงป้องกันอาณาจักรด้วยการสกัดกองทัพของเจ้าอนุวงศ์ ทรงประสบความสำเร็จในการยุติการสู้รบระหว่างไทยกับยวน ด้านศิลปวัฒนธรรม ทรงมีรับสั่งโปรดเกล้าให้สร้างเรือสำเภาที่วัดยานนาวา โปรดเกล้าให้จารึกวรรณคดีสำคัญ และวิชาการแพทย์ลงบนแผ่นศิลา แล้วติดไว้ตามศาลาลาย รอบบริเวณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ไทยสมัยรัตนโกสินทร์ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้สำหรับภาระงานก็คือมอบหมายให้นักเรียนทำใบงานจากเอกสารประกอบการเรียนรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่แจกให้ไปแล้วดำเนินการให้เรียบร้อย นักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินก็คือครึ่งหนึ่งของคะแนนเต็มนะคะ ให้ดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อย อันนี้ทำลงในสมุดแล้วส่งมาให้คุณครูตรวจนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ